สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ วันอาทิตย์ครับ มื้อนี้มาถอนมัน พุ้น มาแล้วดอก คืออาทิตย์นี้ก็ได้ ห้องก็ได้เที่ยวเดียว พักกินสวยครับ แดดหลายพี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง ภาคอีสานเข้าสู่ฤดูร้อน
เอาลูกพี่ ลูกพี่เขาลงที่น่ะ ไปนำกันเลย
ของพี่เจ้า
ได้ลาบงัวครับ ผักเม็ก ผักเม็กบ่ได้มาแต่ไสเด้ครับ นี่ นี่ ป่าผักเม็กเด้นี่ นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮา จุเนื้อ ตำบักหุ่ง ลาบงัว ปิ้งไก่ป่า ถืกบ่วง
บ่วงไหน บ่วงตลาด
กินกลางดิน กลางทรายไปนี่แหละครับ อยู่ไฮ่อยู่นา คือเก่า
ไอ้ที่กันเนี่ย อันบ้านให้ บอกว่าเอากระหังมาขายเด้อไอ้เอง
นัวบ่แจ่ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ไม่ลาบงัวคือแซ่บเลยวะ
ขมอยู่ ตำบักหุ่ง ขมเหนียวแซ่บ
สูตรนี้แหละเก่งมาแต่พัทยา ได้มาเขาบ่มื้อเช้า
มา
มาหลายคน
ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเย็นเลยล่ะ มันสวย
มันจะไปใส่เดือน
ใส่อยู่ ใส่บ่หลาย มักหลายบ่
จางมักใส่เลือดหลายบ่
ใส่อีกเดียว
ลาบงัวตัวเนาะ ที่ยังมันบ่มีเลือดแต่เราก็ไปทำ
แม่บ่มักลาบเลือดหลายขึ้นมาก็เอาใส่อีก
มาบ่
มีหอดตับมันนี่นะ
ขมลำครับ ทีมงานครับ
ถ้าทุ่งเดือปุยังหลายบักหลายเลย
ไปเห็นอยู่ทางกาฬสินธุ์จ้า เขาลาบงัวนี่ เลือดหลายกว่าอันซี้นอีก ซดเอาอันนี้
มันเอาเพียง
เขาใส่หัวจิงไคหั่นฝอยพร้อมเด้บัด บ่คือบ้านเฮา
มันดับคาว
คันทางภูเรือขอนแก่นหั่นฟักเหนียวๆ เลือดหน่อย
ๆ อ้าว ยังกินเครื่อง
เลือดหน่อยๆ แต่ว่าฟักด้วยกันกับเลือด
เห็นทาง
ซ้ำเนื้อ
เห็นทางบ้านมันเคยมีแต่
แบบเดียวกันละ มีใบแดงยิ่งครึ่งอะ ใส่ข้าวคั่วพริกอะ เออ ฟักกัน
เป็นเหนียวๆๆ
แม่นเหนียวๆ ตุ้ย
ทางเมืองเลยมันตำเอาคือจั่งลาบปลาตองนี่
มันมีแก้วกวนแต่กูกินก๋วยเตี๋ยวกินแล้วมันถอยมาคือทางห้อง
ทางอุดร มาแล้ว เราไปเฮ็ดหยัง เอาหม้อมานะ ฟักเป็น 30 ที่ว่า
ซอยจุ๊ก็มี
ปัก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  ยำ
เอามาพี่น้องมา ขออนุญาตกินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันย่าเลยเด้อครับเด้อ ฝากขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง หวัดหายสบายหูดัง สวัสดีครับผม